สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันช่วงเช้าๆ เนาะค่ะ บรรยากาศนอนไฮ่นอนนาจ้ะพี่น้อง แม่จ่อยกำลังค้างหม้อข้าว บรรยากาศตอนเช้าๆ เดี๋ยวมื้อนี้แม่จ่อยสิพาพี่พาน้องไปยามเบ็ดจ้ะพี่น้อง ใส่ไว้แต่มื้อคืน หมานหมานจ้ะพี่น้อง ได้หลายโตอยู่ พอได้นึ่งได้ป่นได้แจ่วอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามนำกันว่าเลยจ้ะว่าช่วงเช้านี่สิหมานบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาดูบรรยากาศยามเบ็ดตอนเช้าเนาะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศพอพึมพำ อากาศเย็นจ้ะมื้อนี้ เข้ามาโฮมกันกับพายุ พายุโซนร้อนเข้ามาได้สองมื้อสามมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง อันพ่อบ้านเพิ่นเอาเบ็ดมาปัก มื้อคืนนี้หมานคักจ้ะพี่น้อง ยามจนว่าฮอด 2 ทุ่มจ้ะพี่น้อง จั่งพากันนอน นี่จ้ะ โอ้ มันติดอีหยังน้อมา มันได้หมานปลาหรือหมานอีหยังน้อจ้ะพี่น้องเอ้ย คือติดคักแท้ เพิ่นนี่ เบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่ มันกอเข่าคักแท้พี่น้องนี่ อันนี้ เดี๋ยว อันนี้เอาไว้ให้พ่อบ้านเพิ่นเบิ่งว่ามันปักหยัง ปักหยัง กอเข่าเนียนอิงติ่งเลย ปลาดุกจ้ะพี่น้อง ปลาดุกนา ปลาดุกนา นี่ก็คือทางเข้าเถียง ทางเข้าเถียง นี่ น้ำจะขึ้นแน่ นี่ บ่ได้มาหลอกมาต้มเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเอาปลามาใส่ไว้แล้วจั่งมาถ่ายนี่ ช่องแม่จ่อยมีแต่ความจริงจ้ะพี่น้อง นี่ ถืกบ่ถืกอะ ก็คือบ่ถืกไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่ รอลุ้นนำกันแบบบ่มีการตั๋วการต้ม มื้อคืนก็ได้หลายเติบจ้ะพี่น้อง แม่จ่อยไปหมักไว้ ไว้ถ้าป่น น้ำขึ้นจ้ะพี่น้องนี่ ข้าวกำลังถอก ข้าวถอกได้กระจิบกระจอบแน่น่ะจ้ะพี่น้อง เริ่มถอกแล้วพุ่น นี่ เพราะว่าเดือนหน้าก็เกี่ยวแล้วเนาะ เดือนพฤศจิกา เริ่มเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิไปได้บ่ น้ำขึ้นหลายจ้ะพี่น้อง อากาศก็หนาว ลมหนาวพัดมาวีวี หมานบ่น้อคันนี่ ลมคือพัดสายไปจั่งซั่นเนาะ โอ้ ร้อน ร้อน ร้อนพี่น้อง ร้อน สิได้เอาเหยื่อมาเสียบใหม่อยู่คันนี่ นี่ เบ็ดใหญ่ เบ็ดคันบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็บ่อน เบิ่ง โอ้ หล่อน กะปูหื้อปลาน้อยกิน พุ้นคันหนึ่งอยู่พุ้น บ่รู้ว่าสิไปได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวแม่จ่อยพาไปเบิ่งก่อน เบิ่ง คันนี้สิหมานบ่ โอ้ย หล่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย หล่อน เอี้ยหล่อน ถ่ายบรรยากาศ เขาจะเป็นบ่อืดน้ำจ้ะพี่น้อง นี่ จ่มแต่ว่าบ่มีน้ำ น้ำหลายคักบาด หล่อนเบ้อ บักหอย ใส่เบ็ดบ่ได้ก็เอาบักหอยนี่แหละวะ โอ้ย นี่พี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ได้ก็เอาบักหอยไปกินแทนตัวเฮา น้ำหลาย น้ำหลายจ้ะพี่น้อง น้ำเปื้อเลย มาเล่อยู่ตะหน้าเฮา พี่น้องเห็นบ่ การหาอยู่หากินยามมื้อเช้า หน่วยบักใหญ่เลยพี่ พี่น้อง พี่ ว่าสิพาพี่พาน้องมายามเบ็ด เพิ่นพามาเก็บบักหอยมาเล่ซ้ำบ่ว่า ได้หยังก็เอาอันนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง ได้อันใดก็เอานั่น ตะหน้าน้ำเออเลย เต็มเลยจ้ะพี่น้องน้ำ โอ้ย จังใดยังสิไปได้ล่ะ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ท่วมบูทข่อยพี่น้อง ท่วมบูท ท่วมบูท ถอย ถอย จังใดพี่น้องจังสิเกี่ยวได้บัด สิบ่ได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำซะบ่ปีนี้ หน่วยหนึ่ง ไปมาสิเอาได้ล่ะ โอ้ พี่น้อง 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 เห็นบ่พี่ เห็นบ่ ว้าย จังใดข่อยจังสิเอาเป็นละหั่น สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ จั่งใดจั่งสิเอาเป็นเนาะพี่น้อง นี่เกี่ยวกอเข้าอยู่ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย กอเข้ากะมัน กอเข้ากะมีท้องอยู่บัด ปลาดุกกะมันพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก ตัวใหญ่เด้ จั่งใดจั่งสิได้ล่ะหั่น เพีย โอ้ย ปลดบ่เป็นบัดพี่น้องมึงแน่ บ่อนดุกดุกอยู่ เออ จั่งใด ถ่ายกะถ่ายมือเดียว โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง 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 ในรอบปีเลย ในรอบปี ในรอบปี หมาน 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 เข้ากะกุม หมาน หมานจ้ะพี่น้อง นี่แหละธรรมชาติ ได้ป่นแล้วพี่น้อง ได้ป่นแล้ว มายามให้พ่อบ้าน เกี่ยวกอเข้าเบิดแล้วบาดนี้ กอเข้าแฮงกำลังม่านบาด เอาปลากะเสียดายเข้า เพียพี่น้อง รุ่นนี้แหละแม่จ้อยได้เมื่อคืน เอ้า ทางหน้าคือบ่อนบัวโลด นี่แหละ เอาหอดคันมันเมียนำเด้พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตปลดเบ็ด ปลดเบ็ด ปลดปลาก่อน เนี่ย เห็นบ่ อ้างก่อน อ้างก่อน ได้แล้วง่ายแล้ว ข่อยแม่ใหญ่กิ๋ว จ้า มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ้อยขอโตปลดปลาไปป่นไปตื้มกันก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิถ่ายตอนใส่ให้เบิ่งจ้าพี่น้อง นี่ มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีค่ะ